สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2566 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะเราจะมองเห็นว่าในเดือนกันยายนเนี่ยตัวเราเนี่ยนะคะก็อาจจะยุ่งวุ่นวายยุ่งเกี่ยวนะคะ ห่วงใยในการใช้ชีวิต <laughs> มากหน่อยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ เราทำอะไรเนี่ยนะคะเกิดผลสำเร็จมีลาภผลที่ดีนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยเข้ามากุมและดาวดวงนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะก็ทำอะไรก่อให้เกิดรายได้เกิดผลสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องใช้จ่ายบ้างเนี่ยนะคะแต่ก็มีเงินทันนะคะใช้จ่ายเงินได้แบบเหมือนกับว่าไม่ได้ขาดนะคะไม่ได้ขัดสน นะคะ แล้วในเรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารเบียนอยู่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็จะ ทำให้เกิดความขัดแย้งในการใช้จ่ายเงินอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในการจ่ายเงินหรือว่าการจ่ายเงินโดยที่ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะคะบางทีต้องใช้จ่ายเงินให้กับครอบครัวให้ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะแล้วก็ทำให้เรา มีความรู้สึกตึงเครียดความไม่สบายใจนะคะ สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีสิงห์ก็ ช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เข้ามาร่วมกลุ่มเนี่ยนะคะ ยังดีที่มีดาวพุธ เป็นดาวคู่ธาตุร่วมกลุ่มด้วยก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ทั้งนี้เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยดวงเนี้ยเขาจะเล็งดาวเสาร์นะคะเขาจะเล็งดาวเสาร์ก็ก่อให้เกิดความเครียดก่อให้เกิดปัญหาบ้าง ปัญหาที่เกิดก็จะเกี่ยวพันในเรื่องการงานได้นะคะการงานแล้วก็ การติดต่อการสื่อสารกับผู้คนอะไรต้องระมัดระวังซึ่งมันจะกระทบถึงหน้าที่การงานของเราได้ถ้าเราเตรียมข้อมูลไม่พอเตรียมข้อมูลไม่พร้อมในการพูดในการติดต่อนะคะบางทีก็ทำให้เราเสียโอกาสทำให้เราเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคในเรื่องการงานได้นะคะ แล้วก็ เกิดปัญหาเกิดความขัดแย้ง กับหุ้นส่วนคู่สัญญาได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์สิ่งนี้ก็ต้องระวังนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็ ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้อย่างดีนะคะเพราะว่าดาวเกตเนี่ยจะโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะคะหลังวันที่ 9 กันยายนไปเป็นจังหวะชีวิตที่เจ้าชะตาเนี่ยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะคะ แล้วคนลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องดูแลสุขภาพให้มากหน่อยด้วยนะคะแล้วก็ จัดระเบียบเรื่องอารมณ์นะคะเรื่องความคิดความรู้สึกเนี่ยนะคะอย่าเป็นคนคิดมากเกินไปนะคะให้ทำใจโปร่งๆปล่อยวางบ้างเพราะว่าดาวเสาร์ที่เล็งเนี่ยก็จะทำให้เราเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเรา รู้เท่าทันนะคะนั่งสมาธิบ้างเนี่ยนะคะแล้วก็ ปล่อยวางจิตใจให้อยู่นิ่งๆเลิกคิด หรือว่ากังวลในสิ่งที่ เผชิญอยู่หรือว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะอย่าไปคิดถึงมันมากนะคะ บางคนเนี่ย คิดเรื่องเก่าๆก็มีนะคะก็ไม่ต้องคิดมากถ้าเรา คิดมากก็จะทำให้เราเครียดแล้วก็เปล่าประโยชน์นะคะ พยายามปล่อยวางแล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าดวงชะตาคุณยังดีอยู่นะคะดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือน กระดุมพระเข้ามากลุ่มรัก แล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่โอเคนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะในเดือนกันยายนยังโอเค ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมองให้เห็นว่าอย่าไปคาดหวังมากเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเล็งรักอยู่แล้วไม่เหมาะกับการ ที่จะ เหมือนกับว่าลงหลักปักฐานกับใครนะคะแต่ถ้าคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยคือ จังหวะที่ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องเป็นปลายเดือนนะคะช่วงที่ดาวศุกร์เข้ามาเล็งดาวเสาร์เนี่ยอันนั้นอาจจะต้องระวังหน่อยนะคะแล้วก็ อาจจะมีความเครียดความตึงเครียดตั้งแต่ปลายเดือนไป ต่อเนื่องไปถึง เดือนตุลานู่นนะคะ แล้วก็ค่อยว่ากันว่า ดาวศุกร์เขาจะย้ายเมื่อไหร่อย่างนั้นนะคะ แต่ส่วนเรื่อง หน้าที่การงานเนี่ยก็ ยังดีนะคะก็เหมือนที่กล่าวเนี่ยนะคะก็ จะเป็นในลักษณะที่ หน้าที่การงานเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ยนะคะก็จะร่วมกลุ่มเราก็ต้องหลังสิ้นเดือนแต่ช่วงเนี้ย ถ้างานมีปัญหางานเสียหายเนี่ยนะคะเราก็ เป็นจังหวะที่เราได้แก้ไข เป็นจังหวะที่เราได้แบบเหมือนกับว่าหาทางออกทางแก้ได้นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะ แต่ว่าได้ตำแหน่งที่ดีอยู่เพราะฉะนั้น ก็อาจจะทำให้งานเรามีเยอะ แต่เป็นงานที่เราจะต้องแก้ไขแก้ปัญหาด้วยนะคะแล้วมันก็จะเกิดผลสำเร็จ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ปัญหาที่จะเกิดความตึงเครียดมากๆนี่ก็คือต้องปลายเดือนเนี่ยนะคะก็ งานอาจจะหล่นทับตัวเองแล้วก็เล็งดาวเสาร์นะช่วงนั้นเนี่ย เราต้องแก้ไขปัญหาล้วนๆเลยนะคะอันนั้นก็ต้องดูกันไป แล้วก็ต้อง ใช้ความคิด ใช้อะไร คือดูในการแก้ไขปัญหาทีละเปราะไปนะคะอย่าเร่งรีบนะคะต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะคะ นี่ก็เป็นคำทำนายของคนลัคนาราศีสิงห์ สรุปโดยรวมตัวตนของเขาเนี่ยดีนะคะมีดาวพุธเนี่ยนะคะกลุ่มเกิดสติปัญญา มีความคิดความอ่านแก้ไขได้ทะลุปรุโปร่งเนี่ยนะคะ เล็งดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลเนี่ยนะคะก็ให้อิทธิพลได้ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังหลังวันที่ 28 กันยาไปดาวศุกร์เข้ามาร่วมเนี่ยนะคะ ก็ยังดีที่เป็นดาวคู่ธาตุกับดาวพุธเนี่ยนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยเล็งดาวเสาร์เนี่ย ก็เป็นดาวคู่ศัตรูก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกันบ้างละนะคะช่วงปลายเดือนขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ หรือเกิดปัญหาขัดแย้งกับคู่ครองคนรักก็ได้นะคะแล้วก็ขัดแย้งกันเรื่องอะไรเรื่องงานก็ได้นะคะเรื่องงานเรื่องปัญหาเรื่องงานเริ่มจะเข้ามาให้เราแก้ไขนะคะ อันนี้ก็เป็นคำทำนาย เกี่ยวกับการงานแล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังส่วนเรื่องการเงินเนี่ย เงินก็อาจจะมีช่องทางที่ต้องใช้จ่ายไปโดยที่ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ อาจจะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งในการใช้จ่ายเงินกับคนในครอบครัวบ้างนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องรายรับเนี่ยมันเข้ามาได้เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าพอคุณเห็นว่าต้องจ่ายเยอะเนี่ยคุณก็มีความเครียดเหมือนกันนะคะแล้วในด้านความสัมพันธ์เนี่ยไม่เหมาะนะคะที่จะ ลงเอยกับใครหรือว่าจะพบจะอะไรกับความรักใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ ยังไม่อยากจะให้อะไรมากเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็จะเข้ามาเล็งดาวเสาร์อีกเนี่ยนะคะก็จะถึงมีมันก็เดี๋ยวก็มีความทุกข์อีกนะคะจะต้องมีความเครียดอีกเนี่ย สู้เราอย่าพึ่งดีกว่านะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยก็ต้องประคับประคอง พยายามนะคะดูแลจิตใจดูแลอารมณ์ซึ่งกันและกันก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ